สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขาคาดหวังอะไรจากคุณ เขาคาดหวังว่าความสัมพันธ์เนี้ยกับคุณอะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน คาดหวังความเป็นไปได้ในอนาคต ไม่อยากจะรักๆเลิกๆ ไม่อยากจะแค่ คบเล่นๆ คุยเล่นๆ แล้วเปลี่ยนใจ แต่ค่อนข้างที่จะมองการไกล มองไปถึงอนาคตข้างหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราว่าเขาค่อนข้างระมัดระวังนะ เพราะมันไม่ใช่แค่แบบเออคบไปวันๆหรือคุยไปวันๆแต่เขาค่อนข้างอยากจะจริงจังอะค่ะ ค่อนข้างคาดหวังไว้สูง อืมเขามองว่าคุณอะเป็นโอกาส เป็นโอกาสที่ดีที่แบบว่า เออ ถ้าจะจริงจังกับใครสักคนเนี่ย ก็น่าจะเป็นคุณนะ เนี่ย แต่ว่าก็ยังมีความกังวลอยู่ มองเห็นโอกาสแล้วแหละ แต่มีความกลัว มีความกังวลอะไรบางอย่างในใจอยู่นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของความ เอ่อ ความมั่นคงของตัวเขาอะ เขาอาจจะยังรู้สึกว่าเขายังไม่ดีพอ ยังไม่มีความมั่นคงมากพอ หรือว่ายังมีไม่มากพออะไรแบบนี้ เพราะคุณเป็นคนที่ดี คุณเป็นคนที่เพียบพร้อม คุณเป็นคนที่อยู่ใน เอ่อ สถานะที่ดีมากๆในสายตาเขา คุณมีพร้อมทุกอย่าง คุณดูเลอค่า คุณเป็นคนที่ มีคุณสมบัติที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเขาอ่ะจะต้อง work hard อ่ะ คือต้องสร้างตัวตนเนี่ยต้องพยายามมากขึ้นกว่าเดิม ต้องพยายามที่จะเป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนที่คู่ควรกับคุณ เพราะเขาอยากจะเป็นคนคนนั้น ถ้าคุณเป็น Queen of Pentacles เขาอยากจะเป็น The Emperor เพราะว่า เขารู้สึกว่าเขาเขาต้องเหนือกว่าคุณขึ้นมานิดนึงอ่ะ เพื่อที่เขาจะได้ดูแลคุณได้และ support คุณได้ เป็นคนที่คุณสามารถจะพึ่งพาได้ เขาพยายามมากเลยนะ แพรกำลังอยู่ในช่วงที่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยอะช่วงเนี้ย เขาอยากให้คุณอดทน อยากให้คุณรอ และอยากให้คุณเชื่อใจเขา นี่คือสิ่งที่เขาคาดหวังจากคุณ เขาไม่ได้ต้องการให้คุณทำอะไรให้เขาเลย ไม่ต้อง แค่อยู่เฉยๆ แค่รอเขาและเชื่อใจเขาได้ไหม และมั่นใจในตัวเขาได้ไหม เชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ย เขาจะทำทำสิ่งเหล่านี้สำเร็จ เชื่อว่าวันหนึ่งเขาจะดี ดีมากพอ หรือคู่ควรมากพอ ที่จะอยู่ข้างๆคุณ เป็นคนที่ดีที่จะดูแลคุณได้ เขาต้องการความเชื่อมั่นจากคุณ อย่าหวาดระแวงได้ไหม อย่าคิดมาก อย่ากังวล อย่าคิดลบกับเขาได้ไหม เพราะอะไรทำไมเขาถึงคิดแบบนั้นว่าคุณจะคิดลบ อันนี้คือความคาดหวังของเขานะ ว่าแบบเอออยากให้คุณน่ะ มั่นใจในตัวเขาอะค่ะ และไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องพยายามทำอะไรเพื่อเขาทั้งนั้น อืม คุณอาจจะคิดว่า เขาอะ เหมือน เพ้อฝันหรือเปล่า หรือว่าดีแต่พูดหรือเปล่า วาดฝันวิมานในอากาศ แต่ไม่สามารถทำมาให้มันเกิดขึ้นจริงได้ เพราะคุณอาจจะมองว่าเขา ไม่มีศักยภาพมากพอ หรือว่าเขา เอ่อ ไม่ได้ลงมือทำสักทีมัวแต่แบบ ลังเลอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆอ่ะ เขาก็อยู่ในกระบวนการนะ ถ้าอยู่จาก ถ้าดูจาก เอ่อ ไพ่ เขากำลังทำอยู่นะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นไปแบบช้าๆ เนิบๆ มันอาจจะยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันชัดเจนมากในตอนนี้ มันต้องใช้เวลา แต่คุณอาจจะคิดว่า เหมือนเขา เขาแค่จินตนาการ เขาแค่คิดว่าอยากทำนู่น อยากทำนี่ อยากทำนั่น แต่ตัวเขา เอาจริงๆแล้วอ่ะ ยัง ยังกล้าๆกลัวๆ ยัง ยังห่วง safe zone ของตัวเอง ยัง คือยังไม่มีความ ทะเยอทะยานมากพอ ยังไม่กระตือรือร้นมากพอ ยังไม่ได้ take action แบบเต็มที่เลยอ่ะ หรือบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันช้าไปหมดเลย ทำไมเหมือนเขาไม่ได้ทำอะไร แต่คุณไม่รู้กับเขาไงว่า เออ เขากำลังทำอยู่ แค่มัน มันอาจจะช้ามากๆ มันอาจจะขยับทีละนิดอะไรอย่างเงี้ย จนคุณไม่ทันเห็น จนคุณไม่สังเกต เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาต้องการความมั่นใจจากคุณ ต้องการให้คุณเชื่อมั่นในตัวเขาให้มากกว่านี้นะคะ อย่ามองเขาในแง่ลบในแง่ร้ายได้ไหม บางคนเนี่ยคุณก็มองเขา ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยเป็น เป็นคนที่เลื่อยเปื่อย หรือว่าเป็นคนไม่ดีหรือมีนิสัยอะไรไม่ดีบางอย่าง มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณคิดลบกับเขาก็ได้นะคะ บางคนมีคิดด้วยว่า คนเนี้ย เขาคนเนี้ยไม่จริงจังกับคุณหรอก เขามีช้อยส์มีตัวเลือกเยอะ แล้วคุณก็คงจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขา การที่คุณมองไม่เห็นว่า เขากำลัง take action อะไร หรือเขากำลังทำอะไร เพราะทุกอย่างมันช้า มันไปแบบเนิบๆ จนคุณไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง คุณก็เลยคิดไปว่าเขาไม่ได้ทำอะไร เขาไม่จริงจัง และเขาก็คงจะมีคนอื่นด้วย คุณคิดใน ในทางลบกับเขาอะค่ะ เออ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาคาดหวังจากคุณนะ เชื่อใจเขาหน่อย มั่นใจในตัวเขาหน่อย เพราะเขาต้องการความจริงจัง เขาเองอยากจะจริงจัง อยากจะมั่นคงกับคุณนะ แต่ก็ อยู่ในช่วงที่พยายามอยู่ เออ ประมาณนี้นะคะ ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ